สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหนิงเองก็จะมาแนะนำวิตามินซีตัวหนึ่งนะคะ เป็นวิตามินซีจากเกาหลีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยควรทานยังไงแล้วก็ทานยังไงนะคะ ให้มันได้ผลนะคะ ซึ่งวิตามินซีตัวนี้เนี่ยหนิงทานเองนะคะ แล้วก็หนิงซื้อมาเอง เป็นวิตามินซีจากเกาหลีเนาะ Yuhan วิตามินซีขนาด 1,000 มิลลิกรัมนั่นเองค่ะทุกคนทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสิวจุดด่างดำที่เกิดจากสิว แล้วก็ช่วยป้องกันหวัดด้วยนะคะทุกคนหนิงไม่ได้หมายความว่าทานวิตามินซีตัวนี้เนี่ยไม่เป็นหวัดนะคะ อาจจะเป็นนะคะ แต่ระยะเวลาในการเป็นหวัดเนี่ยอาจจะสั้นลงนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยสิว แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะทุกคนป้องกันหวัดเนาะประโยชน์ของวิตามินซีก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ 1 กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 2 กล่องนะคะ นี่นะคะจะเป็นกล่องของเขาพอแกะออกจากกล่องใหญ่นะคะ จะมีกล่องเล็กๆ แบบนี้นะคะ อยู่ 2 กล่องเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งหมด 10 แผงนะคะทุกคนมีทั้งหมด 10 แผง แล้วก็แต่ละแผงเนี่ยจะมีทั้งหมด 10 เม็ดนะคะทุกคน มี 10 เม็ด มี 10 เม็ดนะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันเนี้ยมันหนิงนะคะทาน หลังอาหารเช้านะคะทุกคน หนิงไม่แนะนำว่าให้ทานก่อนอาหารนะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยค่อนข้างเปรี้ยว แล้วก็อาจจะแบบกัดกระเพาะได้นะทุกคน แล้วก็หนิงชอบเขาตรงที่แบบว่าเขาสามารถแกะออกแบบเป็นทีละเม็ดอะไรแบบนี้ได้นะคะทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าลืมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เม็ดของเขานะคะ จะเป็นเม็ดสีขาวเนาะเดี๋ยวหนิงแกะให้ดู นี่นะคะ เม็ดของเขาจะเป็นแบบนี้ เม็ดสีขาวด้านหน้าเขาจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เห็นไหมเอ่ยหนิงไม่แน่ใจว่ากล้องมันโฟกัสไหมมันจะมีตัวอักษรตัว Y กับตัว H อะค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมี เลข 1,000 นะคะ เลข 1ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แต่รสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะคะ ทุกคนเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะทุกคน แนะนำว่าให้ทาน หลังอาหารนะคะทุกคน เอาละสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอาหารเสริมนะคะหนิงก็ขอแนะนำนะคะ ลองทานวิตามินซีตัวนี้ดูนะคะทุกคน